สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา 2561 วันนี้เวลา 17:13 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมโอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมชุนหวันในการพระราชทานกระบี่และปริญญารัฐประศาสนศาสตร์สาขาวิชาการตำรวจแก่นักเรียนนายร้อยตำรวจที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2561 จำนวน 275 นาย โรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นหน่วยงานระดับกองบัญชาการสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษามีภารกิจหลักในการให้การศึกษาฝึกอบรมหล่อหลอมนักเรียนนายร้อยตำรวจให้มีคุณลักษณะเหมาะสมที่จะเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรและฝึกอบรมผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรอื่นๆสำหรับผู้ที่ศึกษาตามหลักสูตรหลักของโรงเรียนนายร้อยตำรวจเรียกว่านักเรียนนายร้อยตำรวจหรือนรต.โดยผู้ที่สำเร็จการศึกษาชั้นสูงตามหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจจะได้รับการแต่งตั้งยศเป็นว่าที่ร้อยตำรวจตรี โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่นักเรียนนายร้อยตำรวจที่สำเร็จการศึกษาความว่า
ท่านทั้งหลายได้ผ่านการศึกษาอบรมในขั้นพื้นฐาน มาแล้วจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ในว่าแต่ละคน มีพื้นฐาน ที่ดี และเชื่อว่า มีความตั้งใจ อันบริสุทธิ์ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ดี หน้าที่ของตำรวจนั้น นอกจากจะต้องพิทักษ์รักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองแล้ว ยังจะต้องช่วยเหลือประชาชน ให้มีความมั่นคงมั่นใจ และปลอดภัย ในการใช้ชีวิตประจำวันด้วย เพราะฉะนั้น ตำรวจทุกคน น่าจะต้องปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความอดทนเสียสละ และด้วยความสุจริต ยุติธรรม ทั้งจะต้องพยายามประพฤติปฏิบัติตนให้ดี จนเป็นที่ศรัทธาเชื่อถือ ไว้วางใจของประชาชน ถ้าตำรวจทั้งหลายประพฤติตนปฏิบัติงานตามที่กล่าวนี้ ให้จริงให้ตลอด ก็น่าจะมั่นใจได้ว่า จะประสบความสำเร็จในหน้าที่ทุกอย่าง สามารถเรียกได้ว่า เป็นตำรวจ ที่จะสามารถอำนวยความผาสุกสงบและมั่นคงปลอดภัย ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนได้
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและมหาวิทยาลัยนครพนมประจำปีการศึกษา 2561 วันนี้เวลา 9:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา 2561 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โอกาสนี้ได้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน1คน และพระราชทานรางวัลรัตโนบลประจำปี 2562 จำนวน1คน จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะวิชาต่างๆในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวมทั้งสิ้น 3,725 คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า บัณฑิตทั้งหลายกำลังจะได้ออกไปประกอบอาชีพการงานและดำเนินชีวิตในสังคมคงจะทราบดีอยู่แล้วว่าคนเราเมื่อมาอยู่รวมกันหรือทำงานร่วมกันก็อาจจะมีความคิดความเห็นที่สอดคล้องต้องกันบ้างขัดแย้งสวนทางกันบ้างอยู่เป็นปกติ การจะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้ได้โดยราบรื่นแต่ละคนแต่ละฝ่ายจึงต้องรู้จักพูดคุยปรึกษาหารือกันด้วยเหตุผล ข้อนี้หมายความว่าไม่ว่าแต่ละคนจะมีความคิดความเห็นอย่างไรก็ตามจะต้องตั้งอยู่บนเหตุผลความเป็นจริงแล้วนำเหตุผลทั้งนั้นมาพิจารณาร่วมกันด้วยใจที่เปิดกว้างเพื่อให้วินิจฉัยตัดสินได้อย่างถูกต้องเที่ยงตรงไม่ใช่นำเหตุผลมาเอาชนะคะคานกันหรือนำมาเป็นข้ออ้างเพื่อให้ได้ทำตามความต้องการของผู้ใดผู้หนึ่ง จึงขอให้บัณฑิตทำความเข้าใจเรื่องเหตุผลดังที่กล่าวนี้ให้ทราบชัดแล้วนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติให้บังเกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงาน จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อมาเวลา 14:22 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารศรีโคตบูรณ์มหาวิทยาลัยนครพนมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนครพนมประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2562 ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 3 คนรวมทั้งพระราชทานรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติพระธาตุพนมแก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 4 คน จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะวิชาต่างๆรวมทั้งสิ้น 1,175 คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า บัณฑิตต่างสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาทั่วกันแล้วต่อไปก็คงจะได้ประกอบอาชีพการงานในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัว การที่จะเป็นผู้ใหญ่ได้แท้จริงนั้นต้องประกอบพร้อมด้วยคุณสมบัติหลายอย่าง อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือความรับผิดชอบทั้งรับผิดชอบต่อตนเองและรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม ความรับผิดชอบต่อตนเองจะเกิดมีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนเรามีความสำนึกโดยตระหนักว่าบุคคลมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลรักษาตนเองให้ดีและปรับปรุงพัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นพร้อมทั้งระมัดระวังไม่ให้ตกไปในทางชั่วทางเสื่อม ส่วนความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมก็เกิดมีขึ้นได้ด้วยความสำนึกตระหนักว่าแต่ละคนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของส่วนรวมต่างก็มีหน้าที่ดูแลรักษาและพัฒนาส่วนรวมให้ดีขึ้นเจริญขึ้นเช่นเดียวกัน คนเราจะมีความเป็นผู้ใหญ่หรือไม่มากน้อยเพียงใดอาจวัดได้จากความสำนึกรับผิดชอบดังกล่าวนี้ บัณฑิตทุกคนจึงควรประพฤติตนปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมส่วนรวมเสมอแต่ละคนจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่แท้ผู้สามารถเป็นหลักอันมั่นคงในการสร้างสรรค์ความดีความเจริญให้แก่ชาติบ้านเมืองได้สืบไป หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการมหาวิทยาลัยนครพนมกับการสนองพระราชดำริและนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์มหาวิทยาลัยนครพนมที่มหาวิทยาลัยได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนดำเนินงานโครงการต่างๆเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนและความก้าวหน้าของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดนครพนมอาทิกิจกรรมเล่านิทานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการท่าอากาศยานโครงการห้องเรียนอัจฉริยะของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากห้วยม่วงที่สามารถช่วยแก้ไขและพัฒนาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนได้เป็นอย่างดี ความสำเร็จของการขยายผลการพัฒนาสู่ชุมชนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนคอกนิสไทยจนเป็นต้นแบบให้โรงเรียนทั้งในประเทศและต่างประเทศมาศึกษาดูงานตลอดจนโครงการฟื้นฟูป่าไม้พื้นถิ่นของไทยด้วยเห็ดราเอ็กโตไมคอไรซาที่ปัจจุบันมีการขยายผลไปยังมหาวิทยาลัยจำปาสักสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมกันนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักศึกษาทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารีรุ่นที่ 9 เฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในงานบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรสประจำปี 2562 วันนี้เวลา 15:52 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุภชัยผู้งามองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสพร้อมกับมอบประกาศนียบัตรและทุนการศึกษาแก่ผู้ชนะการประกวดวรรณกรรมและแข่งขันต่างๆเนื่องในงานวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรสประจำปี 2562 ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งชุมนุมภาษาไทย ภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามจัดขึ้น เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส และส่งเสริมการศึกษาภาษาและวรรณคดีไทย สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ประสูติแต่ท้าวทรงกันดารหรือเจ้าจอมมารดาจุ้ย ทรงผนวดตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยทรงเป็นอธิบดีสงฆ์รูปที่สองของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และเป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกที่ทรงได้รับการสถาปนาให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้ยังทรงพระปรีชาทั้งทางคดีโลกและคดีธรรม โดยเฉพาะในด้านอักษรศาสตร์ ทรงมีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์วรรณกรรมอันทรงคุณค่าทางการศึกษาและอักษรศาสตร์ของไทย ได้ทรงพระนิพนธ์วรรณคดีอันทรงคุณค่าไว้เป็นจำนวนมาก อาทิ นิมิตตะเลงพ่าย ปฐมสมโพธิกถา สมุทโคตคำฉัน กฤษณาสอนน้องคำฉัน ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก รวม 11 กัน และวรรณกรรมทรงคุณค่าอีกมากมาย ที่ถือเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาของไทย จนในปี 2533 ทรงได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้เป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมระดับโลก นับเป็นพระสงฆ์รูปแรกที่ได้รับการถวายเกียรติยศนี้
องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของราษฎรโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กและผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนพะเยาและน่านที่ถูกผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาวเย็นถึงหนาวจัดเป็นวงกว้างจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่แผ่ปกคลุมภาคเหนือ โดยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอปายอำเภอขุนยวมและอำเภอแม่ลาน้อยจำนวน 2,991 ผืนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับราษฎรให้ได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้ได้ลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของราษฎรซึ่งเป็นผู้สูงอายุจำนวน 9 ครอบครัวซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่จังหวัดพะเยาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอปงและอำเภอเชียงม่วนจำนวน 1,994 ผืน พร้อมกับเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับราษฎรให้ได้รับทราบ สร้างความปลาบปลื้มแก่ทุกคนเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารแก่ผู้ประสบภัยหนาวที่มารับสิ่งของพระราชทาน และจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานให้บริการตรวจรักษาโรคฟรีแก่ประชาชน โอกาสนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของราษฎรที่เป็นผู้ป่วยและผู้สูงอายุ พร้อมทั้งพูดคุยให้กำลังใจแก่ราษฎรจำนวน 6 ครอบครัว ซึ่งทุกคนต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และที่จังหวัดน่าน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยา องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวและขาดแคลนเครื่องกันหนาวในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือและที่อำเภอทุ่งช้างจำนวน 2,994 ผืน โดยองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับราษฎรให้ได้รับทราบ พร้อมลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของราษฎรที่ประสบภัยหนาวจำนวน 6 ครอบครัว ซึ่งขณะนี้ส่วนราชการและภาคเอกชนได้นำเครื่องกันหนาวไปมอบแก่ผู้ประสบภัยแล้วรวม 11,293 ราย แต่ยังมีราษฎรที่ขาดแคลนเครื่องกันหนาวอีก โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ผู้พิการ เด็กไร้อุปการะ และผู้มีรายได้น้อย
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติตามนโยบายครั้งที่ 3 ประจำปี 2563 และแถลงข่าวการจัดงานประชุมวิชาการนานาชาติที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง และพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติตามนโยบายครั้งที่ 3 ประจำปี 2563 ซึ่งมีการรายงานความก้าวหน้าแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตากขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่เกษตรกรรมและที่ดินรายแปลงของหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบ 2 อำเภอ ได้แก่อำเภอแม่ระมาดและอำเภอท่าสองยาง เพื่อดำเนินการวางแผนพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ให้เหมาะสมตามวัตถุประสงค์ของโครงการหลวงที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือให้ป่าอยู่ส่วนที่เป็นป่า ทำไร่ทำสวนในส่วนที่ควรเพาะปลูก จากนั้นเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานประชุมวิชาการนานาชาติด้านการพัฒนาเกษตรที่สูงอย่างยั่งยืนตามพระราชปณิธาน การสืบสานรักษาและต่อยอดงานโครงการหลวง และการจัดงานโครงการหลวง 2562 เฉลิมฉลองครบ 50 ปี ที่มีการจัดประชุมวิชาการนานาชาติ เพื่อนำเสนอความสำเร็จของการพัฒนาทางเลือกพืชทดแทนของโครงการหลวง ให้เป็นแบบอย่างในการแก้ไขปัญหาความยากจน ความหิวโหย และความเสื่อมโทรมของสภาวะแวดล้อมในพื้นที่สูง ที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทาง ส่วนงานโครงการหลวง 2562 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 ธันวาคม 2562 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ต่อจากนั้นไปติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างอาคารศูนย์วิจัย และพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นศูนย์การปฏิบัติงานด้านการวิจัย พัฒนา และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรของโครงการหลวง โดยเป็นกลุ่มอาคารประกอบด้วย อาคารนิทรรศการและศูนย์เรียนรู้ อาคารสำนักงาน และอาคารปฏิบัติการ 3 หลัง คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2565
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถด้วยความจงรักภักดี วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย คณะองค์การบริหารส่วนตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมและประชาชนจากกรุงเทพมหานครและจากต่างจังหวัดนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันทั้งนี้ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆโดยทรงให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูความเป็นอยู่และสภาพบ้านเรือนควบคู่กับการดูแลสุขภาพอนามัยเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะคุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ